โอ้ยอากาศร้อน ขอสองแก้วมื้อนี้ เอาชามะนาวกับอิหยังดีวะ <laughs>
อะไร
กินอะไรดีวะบ่จัก
จักอีกแหละ
<laughs> เอาชามะนาวก่อนแล้วก็เอาเผือกปั่นก็ได้บ่บ่ปั่นก็ได้คันปั่นมันจะขึ้นสมอง
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตมากินน้ำอยู่ร้านสาวแสงจันทร์ละกัน เบิ้นไปสองแก้วร้อนอีหลีหลอเว้ย
ฮ้อนแฮง
มื้อนี้น้องเมยบ่ได้มาขายไอติมบ่
ยังบ่ทันเห็น
ยังบ่ทันเห็นป๊าดโตร้อนอีหลีเดะ
แม่น
อาบน้ำนั่นจักสิว่าอิหยัง อาบน้ำออกมาแล้วน่ะเหงื่อน่ะยังสั่นบุดๆอยู่ อากาศร้อนพิลึกพิโลฝนก็บ่ตก
แห้งๆกว่าเก่า
มัดผ้าให้ฝนรำอยู่ก็บ่รำ มื้อวานนี้ทำท่าเดะ
แม่น
ลมอึ้นอึ้นมาตอนอันยกผ้าขึ้น
ลมแล้ว
โอ้ย บัดสุดท้ายบ่มีหยังเกิดขึ้น
จักไปทางใด
ลอยอยู่ในบ่
แม่น
เธอไปทางใดมื้อนี้ <coughs> เธอบ่ได้ไปไสบ่
บ่
ป๊าดดอกคุณนายตื่นสายเพิ่น
แสดงว่าเจ้าตื่นสายเนาะเจ้ามา
มาบ้านหุ่ง ก็ยอมรับว่าข้อยตื่นสาย สีชมพูกับสีบานเย็น ดอกใหญ่งามดีเนาะ
แม่น
ขออนุญาตกินน้ำร้านสาวแสงจันทร์ซะก่อนพี่น้องจั่งสิลงไปโรงงาน
เผือกเอาหวานอยู่
บ่หวานแรง
โอเค
ธรรมดา เพราะเราไม่ชอบหวานนะฮะ
จะเปรี้ยว
มื้อนี้ได้จักแก้วล่ะ
สี่ห้าแก้วนะ ลูกค้าเดี๋ยวจะพากันไปซะเบิดเลย
คุณรอช่วงยามดำนา เธอสิได้ขายดีแน่นอน หนึ่งในหั้นก็นี่แหละ
<laughs>
เอ้ามันร้อนเนาะ
แม่น
สิเอาในไสซะ
แดด
เออ แต่เก่าก็
เอาส้มอยู่มื้อนี้
ร้านแม่ เอาเอาส้มก็ได้ แต่เก่านะร้านแม่อั่นน้องลิง สั่งขาประจำช่วงดำนา ช่วงนั้นสิขายดี เธอก็อย่าไปหยุดอั่นดำนานำเขาละวะ เฮ้ย ช่วงดำนาเขาขายดีมันสิไปหยุดบ่ได้เดะ
บ่อยู่
<coughs> ให้ตะวันดำผู้เดียวไป
<laughs>
<laughs>
ไปให้ตะวันดำ
อืม ง่วยช่วงนั้นแม่น้องลิงขายกันเนาะ สร้างแต่ละเทื่อก็เทื่อละสิบเทื่อละซาว
สั่งเป็นเจาะบ่หรือสั่งเป็นตุก
อันเป็นจอกก็มีเป็นตุกก็มี แบบสั่งคะๆกันไปเด้
โดย
แต่หลังๆมาก็ร้านเธอก็โดนพายุพัดปี้นแล้วก็เธอก็ย้าเลย
ถล่มทลาย
เธอก็เลี้ยงลูกบัดนี้บ่ได้ลงไปหาเธอเลย เห็นแต่เธอเฮ็ดเรือนเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอยู่เธอเฮ็ดเรือนอึกทึกนึกนองอยู่ แต่บ่ได้ลงไป เธอก็เลี้ยงลูกอยู่กับแม่เธออยู่บ้านแล้วก็บ่ได้ลงไปใกล้เธอปานใด มา อันนี้กินก่อน เพื่อออกจากร้านนะเบิดพอดี
ต่อแก้วสอง
อืม นี่ก็ใส่ไป มีแฮงเด้ <coughs> เบิดเลยเด้มันร้อนเว้ยอันนี้เหรอ ขออนุญาตนั่งจิบน้ำอยู่ร้านสาวแสงจันทร์สบายๆสักก่อนพี่น้องจั่งสิลงไปโรงงาน จักยามใดฝนสิตก โอ้ย
สิเป็นเดือนใหม่แล้วมื้ออื่นนี่ก็ได้
อยากได้กล้าแล้วเขาเอื้อยนะ จั่งว่าเมื่อวานพากันมัดผ้าเพิ่นว่า ให้ฝนหำเพื่อที่จะสิได้กล้า ว่าซั้น มื้อวานนี้เอามาโลดเอามาโลดว่าให้ฝนหำผ้าเพิ่นว่า สุดท้ายมันก็ล่มซื่อๆมันบ่หำจ้อย นี่ลงไปเจาะเบิ่งอยู่เพิ่นเอากล้าแล้วจ้ะ
อู้เอาก็ได้แข็งแรง
แห้งแล้งก็ดูดน้ำ อยู่ได้ซะ
มากระดำเลยวะ
อือ ฝนมาแล้วก็ดำเลย อ้าว <coughs> สองแก้วเบาๆเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
จัดไป
อันนี้ก็บ่ได้กินเบิดดอก ลงไปก็ให้หลาน
เอาไปตอนเนาะ
อืม ชิมก่อนอะนะจั่งไปต้อนหลาน <laughs>
ก็เลยมาซีม
จักมื้อก็จะหาเวลาออกไปแกงหน่อไม้กินอยู่เถียงนาสวรรค์ เพราะว่าหน่อไม้นั้น <coughs> เห็นสางลางอยู่ กำลังยาว ออกบ่หลายปานใด ไก่มาช้า ไก่มาช้าเหงามันบ่ค่อยออก
มันแห้ง
อืม น้ำมาแต่ไส <coughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่เอื้อสิลงไปโรงงานซะก่อนเนาะบ่สุกก่อนลงไปเบิ่งผ้าอยู่วัดนำจักหน่อย เพราะเมื่อวานนี้มัดแต่บ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายแต่ช่วงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงน่ะบ่ได้ถ่ายก็เลยว่าสิลงไปอัปเดตให้เบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ไป ไปๆพี่น้องเบิ่งสิลงไปถ่ายทางด้านวัดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้เบื่อบ่ได้ถ่ายตอนมัดแล้วก็บ่ได้ถ่ายตอนแล้วอิหยังมากมายเนาะคือเมื่อวานนี้เร่งฝนก็ทำท่าจะตกด้วยแต่ก็บ่ตก <laughs> ก็เลยสิมาอัปเดตเนาะพี่น้องหลังจากที่เราซื้อน้ำร้านสาวแสงจันทร์แล้วก็สิมาอัปเดตวัดให้ทุกคนได้เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้เป็นกำแพงที่เรามัดเมื่อวานเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง มันก็สิร่มพะเวิบพะเวิบจักหน่อยเนาะ ปะเดี๋ยวสิพาลงทางด้าน สีส้มเนี่ยเป็นผ้าของบ่เอื้อเองเนาะ ส่วนด้านในนี่ก็สิมีของอ่าบ่เอื้อเพิ่มเติมกับของยายทานเนาะ ไปเบิ่งโบสถ์กัน ปุ๊บนี่แหละ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน สั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ปรากฏกันสั่นที่ใดแล้วมันจะ จะ จะระยะไกลเนาะ มันจะบ่เห็นระยะไกล อันนี้เป็นฝีมือการมัดของเราเมื่อวานนี้นะพี่น้อง บ่เอื้อเจนาวอ้อยอาเตี้ยบ่จิ๋วพากันมัดผ้าเนาะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียว ส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นสีเหลือง เมื่อวานนี้ก็ผิดพลาดจักหน่อยพี่น้องคิดเบิ่ง ระหว่างตัวนั้นกับตัวนี้เนาะ มันหลายคน หลายคนทำหลายคนมัดมันก็เลยผิดจักหน่อย <coughs> เห็นบ่ ตัวเทิงมันก็จะเป็นสีเหลืองเข้ากันกับสีทองไปเลย ตัวนี้ก็จะเป็นสีตองอ่อน เป็นสีตองอ่อน จะประมาณนี้แล้วก็ไปดูศาลากันนิดนึง ม่วยมาปลดคู่มือก็บ่ได้แล้วเนาะ โอ้ยลมพี่น้อง เบิ่ง มัดแล้วแล้วเมื่อวานนี้ก็ถามว่าโอเคบ่ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันลม ลมพัดเนาะ แต่ทางนี้โอเคอยู่นะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ลมมันเกี่ยวขึ้น โอเคถือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าลมเฮ็ดให้ดอกไม้เรามันรู้สึกว่า ขาวแดงงามดีเด้อพี่น้อง ใจขาวข้างนอกสีแดงว่าซั้นนี่แหละผลงานที่เราทำเมื่อวานเนาะ มันปีนมันลมแหน่เมื่อวานนี่ลมแรงแหน่พี่น้องก็เลยปีนโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิร์ดสิขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำก่อนแล้วกันเบิดทุกคนถือว่างานของเราเมื่อวานก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องที่เห็นบ่เอื้อลงคลิปได้แค่คลิปเดียวก็ลงมาทำมัดผ้าผูกผ้าเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าย้านทุกคนแบบเบื่อกันเอ้ยนี่ก็มัดผ้าแล้วคลิปเมื่อเช้าก็มัดผ้าแล้วคลิปตอนเย็นก็ยังมัดผ้าอีกนะก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้ถ่ายก็เลยถ่ายเอาพอเบาๆเนาะแล้วก็ลงมาเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมพี่น้องวันที่ห้านี่จะมีงานบวชยาคูบวชพระบวชนางกองบุญบวชพระบวชนางกองบุญว่าซั่นวันที่ห้าเนาะสู้ๆคนก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมพิธีการแห่นาคบวชนำกันเบิดสุขุทุกคนวันที่ห้าเนาะพี่น้องเอาเป็นว่ามื้อนี้เบื่อสิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้แล้วกันเบิดสุขุสุคนโอ้ยแม่ใหญ่กำลังล้างเห็ดว่าซั่นแม่ใหญ่ล้างเห็ดโคกกับ
เออ เห็ดไข่
เห็ดไข่ได้จักดอกบุ
เห็ดไข่เน่าเลย
มันเน่าแล้วแม่ใหญ่
ในโคกระโดนมันเหี่ยว
อืมมันเน่าหรือมันเหี่ยวเหี่ยว
มันบ่ได้เอื้อซ้ำนะมันบ่ได้เปื่อย
คำเน่าก็ทิ้มเหรอมันเหี่ยวเด้มันเกาะนั่นเกาะไฟบ้านนะเด้
บ่
อ๋อเบิ่งพี่น้อง
มันบ่ได้มีนอน
เห็ดไข่
มันก็ไฟบ้านนั่น
อู้ดอกน้อยมันก็มี
เพราะเนี้ยมันนั่นขึ้นอยู่เครื่องก็ไฟบ้านพอ
บ่กิ้วโทรหาเมืองลาวเมืองลาวมึงดู
พ่อใหญ่บ่ได้ พ่อใหญ่บ่ได้อั่นเคลียร์เบิ่งบ่พ่อใหญ่จักว่าเห็ดก่อสะลอนอยู่บ่จัก
บ่ได้เคลียร์มึงบ่
นี่
เฮ็ดก่อนะ
นี่
เป็นหยัง
มีเยอะ
เฮ็ดก่อ
โอ้ในมันที่กระโดนนั่นแหละ
อืม
จี้ปุ่นสิกันนี่
จี้ตำ
อืม
เอาล่าง เห็ดก็ออกพี่น้อง แต่ว่าออกบ่หลาย แดดกะด้อเนาะ คันแม่นฝนอันนั้นก็คือสิได้ อันนั้นอยู่ดอก เดี๋ยวสิตำเห็ดไคเห็ดโคกกินก่อนพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้เบิดไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดีเด้อ
สบายดี